โอเคครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Tower of Fantasy นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราเปิดชุดว่ายน้ำไปนะ วันนี้เรามาสุ่มตู้อาวุธกันบ้าง เพราะว่าวันนี้นี่มีตู้ใหม่เข้ามาในเกมเลยสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือ ดี พี เอส Main น้ำแข็งนะครับ ก็คือ Frigg นั่นเอง Frigg ไม่ใช่ Frigg ก็เป็นสาวนะครับดุเข้มอันตรายใช้ดาบนั่นเองนะครับ ในบทน่าจะเป็นตัวร้ายเนาะ โอเค วันนี้เราก็มีทั้งหมด แปดสิบ นิวเคลียสสีแดงนะครับ ที่จริงมันสามารถเปิดได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เพื่อแลกแต่ว่าคือมันการันตีไง เกมกาชาเนี่ยมันต้องอยู่ที่ดวงใช่ไหม เรามาดูที่ แปดสิบ โลกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะได้หรือเปล่า ถ้าหลุด rate ก็ยังไม่เป็นไรนะ เรายังมีแลกแต่ว่าเราอยากรู้ไง ว่า แปดสิบ ดวงของเราเนี่ยมีหรือเปล่านะ ว่าแล้วก็จัดเลยแล้วกันนะครับ สิบ ลูกแรกครับ มา ท้องพะโลงเปิดแล้ว ยิงเลเซอร์มา จังหวะนี้ โอ้โห น่าจะเป็น Extreme เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะเป็น เอส อาร์ นะ สีม่วง โอเค ได้เป็นน้องคอนฮะ น้องกระดูกสันหลัง มา อีก สิบ โลครับ เปิดมา เลเซอร์ทำงานดีปกติไม่มีขัดข้อง ปึ๊บ โอ้โห แย่ละ <laughs> แย่ละ เอส อาร์ มา อีกแล้ว แล้วเป็นหอกสายฟ้านะครับ มา สเต็ปที่ สาม มาหน่อย มาหน่อยสิ ระหว่างทาง เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว โอ้ ไม่ออก <laughs> ไม่มีเลย แย่แล้วแบบนี้นะฮะ ดาบระดับ R ข้ามไปเลยฮะ รอบนี้ได้เป็น Black Magician Girl <laughs> สี่สิบ เอาวะ ไหลเรื่อยๆ ไหลเรื่อยๆ อืม นิ่งจัด สี่สิบ โลไม่มีอะไรเลยครับ เอ้ย เมื่อกี้นี้เหมือนจะเป็นอวตารฮะ เป็นแสงของคลอเดียหรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่ง ห้าสิบ ยิงมา ฟึบ ดูว่าจะมีเงาใครบ้าง อือหือ อือหือ แหลก โอ้ เริ่มแหลก นี่ไง เริ่มแหลกแล้วครับ อัดไปด้วย เปิดกาชาไปด้วยนะ และจริงเราไม่ควรตั้งภาพสูงสุดตอนเปิดกาชา เพราะเรายังไม่ได้เล่นนะ ลืมคิด แล้วมันเริ่มกระตุกครับ อือหือ ยังไงสิ ปึ๊บ ปั๊บ รับโชค โอเค ว่าน่าจะการันตี โอ้ แย่ละ ระหว่างทางไม่มีเลยนะ คือ เอส เอส อาร์ ที่แบบตัวข้างตู้ไก่ไก่กากาก็ยังดี ไม่มีเลยฮะ มา มาดูกันว่าจะหลุดเลทหรือเปล่า เอ้ย โอเค Dark Magician Girl <laughs> ดาบ หอก เออ หอกน้ำแข็งว่ะ ไม่เอาไปสองหอกเลยละกัน หอกหัก แล้วตามมาด้วยดาบ ดาบ อี เอ็ม เนี่ยย่อมาจากอะไร เอ็มมะหรือเปล่า โห มันมีอยู่สองชิ้นบนโลกใบนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โห ยังเหรอ ยัง ยังเป็น เฮ้ย เฮ้ย เงา โอเค ไม่หลุดเลส เยี่ยมเลย ได้มาแล้วครับ เทจัด ถือว่าไม่ออกระหว่างทางแต่ว่าไม่หลุดเลทก็ happy นะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลืออีกสิบลูกเรามาเปิดต่อเลย ส่วนการันตีที่แลกได้ตอนนี้มีเจ็ดสิบแปดนะ มันจะแลกได้อยู่ตอนที่ร้อยยี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ เฮ้ย จัดไปเลยแล้วกัน วันนี้ กด ซี หนึ่ง กดหนึ่งดาว กระตุกจัด กระตุกจัด โอเค กระตุกจัดไม่ได้อะไรเลยมาครับ ไปแลกมาหมดแล้วนะสำหรับเพชรดำนะครับ Black Diamond ได้ยี่สิบห้าโลนะ มาดูกันว่าเราจะสามารถแลก ซี หนึ่ง ได้ในวันแรกเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเราได้ตัวซ้ำเนี่ย มันจะ เอ่อ ที่จริงมัน สิบโลเนี่ยได้การันตีแน่นอน สิบ ชิ้นนะ แต่ว่าถ้าเราได้ เอส เอส อาร์ ที่ซ้ำอย่างนี้นะ โอ้ อย่างนี้เนี่ยแจ่มเลย มันจะได้เพิ่มอีกประมาณ สอง ชิ้นนะครับ คือตอนนี้แฮปปี้แล้วโอ้โห ไม่ ไม่มีระหว่างทางจริงๆนะคุณผู้ชม สุดทางตลอด อือหือ ทางลาดยางจะจัด เหลืออีกห้าลูกกับอีกหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ก็คืออีกแปดโลนะ แต่จะมีโอกาสไม่ถึงแปดโลถ้าเราเปิดได้ เอส เอส อาร์ ประมาณสามตัว ซึ่งมันฝันไปเพ้อมาก ธนูแบบผสม ผสมอะไร ผสมเกลือไงหอกหักว่าแล้วยังไง หอกน้ำแข็ง และอันนี้น่าจะเป็นดาบเอ็มมะกูว่า เอ้ย อะไรอ่ะ แบตเตอรี่อาวุธนะครับ มันคืออะไร เอาไว้อัพอาวุธหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่าดาบเอ็มมะซะอีก <laughs> นั่นไงดาบเอ็มมะมาจริงด้วยนะฮะ โอเคใกล้หมดหรือยัง ใกล้หมดหรือยัง ฟึบ ธนูแบบผสมนะครับ ธนูไฮบริด อีกสามโลนะโอเคกดไปเลย อีกสามลูกยอมเสียไอ้นี่ไปแล้วกันนะอีกประมาณสี่ร้อยห้าสิบ ไป เพชรขาวเขาเรียกเพชรขาว มาแล้วครับหอกน้ำแข็ง ไปต่อเนื่อง อีกสองครั้ง ว้ายดาบเอ็มมะ อีกครั้งหนึ่งครับ ไปปิดตู้ น่าจะเก็บดองไว้รอซากิคุวะนะครับเราเป็นเมนดาบนะเราจะไม่ใช้ อาวุธปืนนะครับเรียกว่าฟันกระสุนอย่างเดียวอะ โอเคเรียบร้อยก็ แลกได้แล้วนะสำหรับดาบ ของ Frigg นะครับ ก็กลุ่มดาวที่คุ้มก็จะมีหนึ่งนะครับแล้วก็สามแล้วก็ไปหกเลยซึ่งผมเอาแค่หนึ่งก็พอ จุดอื้อหืออื้อหือเทจัดเทจัดมาสองดาบนี่หว่าอุ้ยอุ้ยทานซ้ำ ทานซ้ำ infinity โอ้โห โอเค พอหอมปากหอมคอ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย